สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พี พี เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับวันนี้ อุปกรณ์มาเพียบเลย วันนี้น้านายนะครับจะมา ทำอุปกรณ์ไล่นกนะครับผมอุปกรณ์ไล่นกนะเพราะว่าตอนนี้ข้าวของเราก็ออกรวงแล้วนะครับ แล้วก็นกกระจอก นกกระจิบนกกระจอกนะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทำ อุปกรณ์การไล่นะครับก็มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลงไปที่นาก่อนครับไป
คือคือ อึ๊บ ออดอุโมงค์นะครับ
แรกก็จะเป็นตัวนี้ก่อนครับ เป็น เอ็น ซี ก่อนเนาะ เอ็น ซี ก่อน เดี๋ยวเคาะ อันนี้เห็นแล้ว มาแล้วครับ อ่ะ เรามาประกอบอุปกรณ์ชิ้นแรกกันก่อนครับผม จะเป็นอินทรีครับผมอินทรีนี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ปลิวให้เราหรือเปล่าเพราะมันไม่มีลม มันไม่มีลมนะครับผม อินทรีนี่ซื้อมาจากอินทรีแดงนี่ซื้อมาจาก เอ่อ เขาหินซ้อนครับ เขาขายริมทางครับ ก็เลยจอดซื้อ ขายริมทางมันมันปลิวดีมากครับเพราะว่ารถเขาวิ่งเวลารถมันวิ่งมันก็มีลมเนาะลมพัดมันก็ปลิววิวปลิวสวย แต่มาที่นาเราไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะ มันจะ เป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับผม ก็ข้าวก็เริ่มออกรวงเยอะแล้วครับผมนกก็เริ่มมา จิกกินแล้วครับ จิกกินไปเยอะอยู่ จิกกินแล้วมันจิกจิกแล้วมันจิกตรงนี้ด้วยฮะมันจิกตรงโคนๆมาเนี่ยมันก็หักนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่ามันจิกยังไงเนาะ มันมีลมอยู่นี่ มีลมมีลมอยู่ ว่าจะเข้าลงล่างก็รัวเหยียบข้าวเหยียบต้นข้าว อืม ไม่รู้ว่าเขาจะกลัวหรือเปล่านะ อืม ไม่ยาวหรอกอาจารย์ ไม่ขึ้นหรอก ไหน อืมอืมอืม ไม่มีลมเท่าไหร่ อยู่นี่ก่อน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออ ก่อนก่อน เออฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้มีลมครับ วันนี้มีลมเลย เฮ้ย อะไร ที่ตายแล้ว ขึ้นหรอ ลอยลม ลอยลม มันสิตายแล้ว ดีกว่า ลมมันไม่ค่อยมีอะไร ลมไม่ค่อยแรงอ่ะ เดี๋ยวมันก็มาอีกไป ไปต่อครับกับอุปกรณ์ที่สองของเรา ใส่อยู่นี่ สองนะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับงัดมาเต็มที่ งัดสูง มาโยกลุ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 ก วู้
อินทรีบินอยู่
โอ้ย อุปกรณ์ที่สองของเราครับผม เป็นนี่ฮะ โอ้พี่ใหญ่เลย อะไรผมไม่ได้พี่ใหญ่เลย โอ้ โอ้
ตอนกลางคืนอ่ะ ไม่ใช่คนเขาจะตกใจหรอครับเนี่ย
เอาแบบนี้นะครับ ไม่ไปไหน
ตัดทำไมอ่ะ
อืม
ตัดทำไม
อืม
ตัดทำไม
มัน มันไม่แหลม
ตัดให้มันแหลมๆนะครับ
ตัดตรงนี้แหลม อืม น้ำให้มันเต็มเลยครับ ก็ ทำนาปลังครั้งนี้นะครับผม ทำนาปลังครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนเรียกว่าเป็นอาจารย์เลยครับผม เพราะว่าน้านายก็ไม่เคยทำนาปลังมาก่อนนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับอันนี้รู้เลยว่าการทำนาปลังเป็นยังไง การทำนาปลังนะครับก็ต้องมีน้ำที่สมบูรณ์น้ำที่ดีจริงๆนะครับถึงจะทำได้ ถ้าน้ำไม่มีครับถ้าน้ำน้อยๆเนี่ย ไม่ต้องทำครับ เสียเปล่าๆแต่ปีนี้ ทำนาปลังครั้งแรกปีนี้นะครับถือว่าโชคดีมากๆครับโชคดีที่เรามี น้ำที่เขาสูบจากสระใหญ่ลงมาพอดี เราก็ได้เก็บน้ำสต็อกน้ำไว้ จน ออกรวงเรียบร้อยแล้วครับออกรวงแล้วนะครับแล้วก็ต้นก็สูงด้วยนะครับคือน้ำท่าดีครับ น้ำดีน้ำสมบูรณ์น้ำอุดมสมบูรณ์ดี ก็ปีนี้ แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้ทำ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็รอให้มันสุกก่อนแล้วก็เกี่ยวได้ผลผลิตก่อนนั่นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะตอนนี้เรามา ทำหุ่นไล่กาเอาหุ่นไล่นกก่อน แมว โอ้ ไปไหนลูกพี่ เอาเอาไปไหนอีกไปหาตัดไม้ก่อนครับ ตัดไม้มาพยุงไว้ตอกไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เอา ซ้ายหันขวาได้
ต้องเสริมอุปกรณ์นะครับเนี่ย
กักไว้ เขาก็ไม่หันละ
ต้องชื่อว่าอะไรครับเพราะ
ชื่อน้อง น้องอะไรเดีย น้อง น้อง น้องได้ผล น้องได้ผลนะน้องได้ผลนะ น้องได้ผลนะน้องได้ได้ผลนะได้ผลจริงๆ น้องได้ผลน้องได้ผล อืม
เอาเชือกอะ
เชือกไม่ได้เอามาด้วย
ได้ เขาได้มัด
ไปหาเชือกกันหา มันก็ลงไปเยอะนะ ตามไปด้วย น้องได้ผลวันนี้จะได้ผลหรือเปล่าวันนั้นผล เดี๋ยวต้อง รอแป๊บแป๊บ ไม่ได้ นี่ครับและแล้วตอนนี้น้องได้ผลกับน้องอินทรีแดงครับตอนนี้ ไปดูแลนานะอย่าให้นกมากินเด้อ นี่เรียบร้อยแล้วครับผลงาน ผลงานของนกกระจิบที่เขามากิน มากินนะฮะมากัดกินนะ เนี่ย แบบนี้เลยฮะ เขาจะหักครับ เขาจะกัดตรงนี้หักแล้วก็มากิน
ไหนครับ
นี่แบบนี้ พวกนี้ เห็นไหมรอยเขาเขาเขามากัดเลย แล้วเขาจิกกินจนหมด จิกกินตรงนี้ก็จิกกินจนหมดครับ หมดแล้วไม่มีแล้ว เห็นไหมเขาจิกกิน เขาลงลงทีเดียวเป็นร้อย ลงทีเดียวเป็นร้อยสองร้อยตัวครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามน้านายด้วยนะครับผมนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จุงจะครับไม่เอาปะโปนนู้เฮ้ยข้าวสวยงาม